อะไรนะแม่
ตาแดงตาดำ
ไม่เป็นเหมือนตาเลยนะแม่มันมีสีขาวอยู่ด้วยอะ
ตาดำตาแดง ใช่ใช่ลูกเหมือนตา
ไม่เหรอไหนดีกว่านี่เหรอ
ทำอะไร เก็บอะไรลูก เก็บดินสีขาวอุ้ย
อันนี้กลายเป็นน้ำแดงป่า งูกลาง ไม่มันไม่ได้อยู่เพราะว่ามันน้ำเยอะเกินไป
อะไรลูก
แม่ขาถ้าเราเกาะ
บั้งไฟขึ้นโอ้ยไม่เห็นแล้วอ่ะ
เขาเห็นอยู่ แม่ตกมา
เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นั่นไง
แล้วมันเป็นเส้น
เนี่ย โอ้
น้องข้าวใหม่นะครับ268นะครับพร้อม
1 2 3เลยครับข้าวใหม่ ตรงกลางหัววนมาเรื่อยๆครับของไผ่ริมโขง210 วิผ่านไป
ไผ่ริมโขงนะครับเปิดที่55 60นะครับรักษาได้หรือเปล่าอีก60นะครับ
ก็ยังวนอ้อมมาเรื่อยครับของไผ่ริมโขง ยกไปนี่
น่าจะได้ลุ้นนะครับไผ่ริมโขงครับ
น่าจะดีอยู่ครับของไผ่ริมโขงครับ วนก็วน เบาๆมาเรื่อย วนไม่ถึงกับเหยียบเยอะนั่นแหละพี่น้อง ไผ่ริมโขง50ผ่านดีอยู่ดีอยู่60 70 ไว้อยู่ลองไผ่ริมโขง
ไผ่ริมโขง 50ผ่านแล้วนะครับรักษา10 นาทีนะครับ
ดีอยู่ดีอยู่ครับ
เหลือ 10 วินะครับ ผ่านนะครับน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับไผ่ริมโขง
60ผ่านแล้วเด้อ60ผ่านแล้ว
60ผ่านแล้วนะครับ
70ผ่านไป ขึ้นมาตะกี้ชื่ออะไรเนาะ น้องข้าวใหม่โอ้ลืมพี่น้องขอโทษทีจำบ่ได้ เบาได้ครับน้องข้าวใหม่เบา
ปีกว่า นะครับ ของเอวาได้มาที่320นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับแม็กเทวรา นะครับนำโอท่านไปแล้วอีก323นะครับ ถือว่าห่างกันไม่ไกลนะครับ สำหรับน้องเอวาครับแล้วก็หอใหญ่วันทัวร์นะครับนี่ยังไม่เกิดมานะครับแล้วก็ ค่อยดีนะครับทางเวลาไม่ค่อยดีนะครับชัยโยหนึ่งนะครับชัยโยหนึ่งโดด ไทยโยอยู่มาที่100นะครับ110นะครับไทยโย ไทยโยโสจะแก้ตัวได้หรือเปล่าต้องดูที่ไทยบ้านสามด้วยนะครับไทยบ้านสาม จะแก้ไขได้หรือเปล่า
เวลาเหยียบ
ต้องดูต้อง
ไปตรงนี้มัน
ในแต่ละจุดก่อนพี่น้องครับ
มาลงมา จับมือ จับมือ แม่ขอมือหน่อย
ไทยบ้านสามเปิดมาที่150นะครับ
เออเก่ง
รถนะลูกนะ
ถ้าของ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ไม่ได้
รถเยอะค่ะตรงเนี้ย
ใหญ่นะครับ ใหญ่ยังไม่กี่บาท
แม่อันนั้นตั้ง15 บาทแต่หน้าโรงเรียนผมอ่ะ ประมาณ20เท่าไหร่หรือ30เท่าไหร่ใช่ไหม ถามจะได้เน่ไหนพ่ออ่ะ
เอา
พ่ออยู่นู่น พ่อเสื้อดำ
อืม ว้าย
สวยมาก
อ่านี่
แม่ถ่ายตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็สวยมากตรงนี้
เหรอคะป่ะป่ะป่ะ มีคนมารอรับรางวัลนะเนี่ย ได้กี่บาท
ไป
ดูสีท้องฟ้า ผสมได้ไหมสีแบบเนี้ย
ได้
น้องมันจะโดนแม่
แค่ใส่สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองค่อยๆไล่สี
อืม
ง่ายๆ
อืม
ดูน้องดูเขาจะจุดแล้ว
อุ้ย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 เสียงดัง
ยังเหลืออยู่ กลับไปก่อน
สองบ้างที่ไปก่อนได้นะครับแทนมือผ่านจะมองเมื่อกี้ ผ่านเมื่อกี้ผ่านนะครับเมตร20นะครับ ถ้าดูด้วยสายตานะครับ ถูกต้องไหมครับ
เอาวัดบางที่เจ็ดแล้วนะ
บางที่เจ็ดอ๋อน้องมิเกลด้วยน้องมิเกลเนาะ
แต่ว่าในน้ำยังบ่รู้
ครับ
รอก่อนครับรอก่อนครับ
น้องข้าวใหม่ เทวดาครับโอ้โห เทวดา
โอ้โห
แจ็คเทวดาครับแจ็คเทวดา
ขอถือหน่อย
เอาแบ่งกันถือแบ่งกันถือ
แบ่งกันนายถือด้วยกันเอาซองให้พ่อ
นับ เงินก่อนนะครับ
<laughs>
เหมือนทีวีใช่ไหม น่างับเก๋
หรอ แบบนี้หรอ โอ้โห